ผมกำลังย้ายรถตัดอ้อยคันใหญ่สีส้มๆคันนี้นั่นเองแล้วกันนะไปทำการตัดอ้อยในป่านะครับในหมู่บ้านนะครับนู่นหลังบ้านเขาหนุนไกลชิบหายเลยนะครับผมในป่าทางแคบๆด้วยนะครับ เราจะไปถึงหรือเปล่าเราจะไปถึงแล้วเราจะเป็นยังไงในหน้างานของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมคุณผู้ชม วิดีโอที่แล้วนี่แม่งย้ายแบบโอ้โหลำบากชิบหายนะครับนี่ครับดูรายละเอียดเดี๋ยวเราไปรีวิวใกล้ๆนะครับเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูนะเพราะว่าปีหนึ่งผมจะเอามาประมาณ ประมาณสองสามครั้งอะปีนึงอะนะครับผม <laughs> ผมไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะ อ่าเพราะว่ามันคันใหญ่แล้วก็โอ้โหน่าดูนะครับ ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมพาไปตัด คือเวลาย้ายนะครับรถคันนี้นะครับ ต้องขึ้นโลเบตเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะทำการเอารถไถลากเหมือนคันเล็กได้นะครับผม ไปทางไหนวะผมลืมว่ะ ขออนุญาตบินดูแล้วกันนะผมลืมผมลืมคุณผู้ชม อ่าคุณผู้ชมจำบ้านตรงกลางนี้ได้ไหม <laughs> นี่แหละที่ที่ที่แบบว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วเราเราที่ผมพามาคุณผู้ชมพา มาเกี่ยวข้าวตรงแปลงเนี้ยอ่านะครับผม อ่าบางคนก็อาจจะจำได้แหละมันมันแค่คล้ายๆกันนะมันไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวามานี่แล้วก็ออกมานี่ แล้วก็มานี่โอ้ผมว่าผมน่าจะตอนมาถึงตรงนี้น่าจะได้เดินเอานะไม่น่าจะได้ย้ายมา คิดว่าน่าจะต้องเดินออกมาตั้งแต่ตรงนี้เลยเพราะว่าแคบซะเหลือเกินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปแล้วกันนะเพราะว่าแคบมากๆครับคุณผู้ชมไม่สามารถย้ายเข้าไปได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องเดินรถเข้าไปนะครับเพราะว่าเดินเข้าไปไม่ไกลมาก เดี๋ยวไป อ่าไปเกี่ยวให้ลูกค้านะครับผม ปึ๊บอ่ะ ไปเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้เวลาขึ้นก็มาขึ้นตรงนี้นะครับอึ๊บอ๋อ อึ๊บโอ้ อึ๊บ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 เอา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  เออเอาเอาเอาโอเคขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมสามสองหนึ่ง เป็นไงอะเสียงสตาร์ทเครื่องอะ เป็นไงอะ ปึ๊บอ่ะยก ยกยกหน้าขึ้นนะครับผม ปึ๊บมันความเร็วเท่าไหร่วะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้นากำลังเขียวเลยเว้ยนาปังเขาทำนาปังนะครับคุณผู้ชม น้ำข้าวกำลังเขียวเลยนะ แต่เสียดายมันขับพวงมาลัยว่ะ ค่อยๆนะค่อยๆ บาครับบาบา บ้าบ้าขูดเล็กน้อยนะครับขูดเล็กน้อย แรงไม่ถึงนะครับ ขูดเล็กน้อยครับขูดเล็กน้อยโอเคเบาครับเบา เบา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 โอ้ไม่ได้เอามอดซูมมา มาเด้อ มานะครับใครจะไปด้วยก็มานะครับ มืออ่ะยกอันนี้ขึ้นก่อนเออ อ่ะ ใครจะไปด้วยก็มานะครับ ท่อไอเสียเขาอยู่ไหนวะ ท่อไอเสียเขาอยู่ฝั่งฝั่งไหนวะ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวไปตัดอ้อยให้ลูกค้าก่อนตามจริงเอาคันเล็กมาก็ได้นะอันนี้เน้นคันใหญ่ๆก็พอนะผมเออเอ้ยไอแปลงคันใหญ่นี่เอาเอาไว้สำหรับไป ไปไปเออเขาเรียกว่าเป็นนาใหญ่ดีกว่าเนาะ ไปแปลงใหญ่ๆโล่งๆอันนี้ผม ล่อเอาคันใหญ่มานาเล็กเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่าใจเย็นครับใจเย็นชิวๆครับชิวๆอย่าไปรีบครับอย่าไปรีบ ไปแท็กซี่สิบเซนนะความกว้างในมหาศาลเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชม ไปดูด้วยนะว่ามันเขาเป็นยังไง เออโอ้โหถ้าย้ายเข้ามานี่ไม่น่าจะได้นี่นี่ป่าอ้อยเราอยู่ตรงนี้นี่นี่เห็นไหม ป่าอ้อยเรานะครับผมเห็นไหมอ่านี่นะ โอ้โหตรงนี้เขาทำนาปังว่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็ตัดอ้อยนะครับ โอ้ โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังติด แล้วมันลงไม่ได้เหมือนรถขุดซะด้วยนะเนี่ย ต้องดูช่วยกันนะครับดูทางช่วยกันนะครับ ติดปะข้างหลังติดปะ เออติดปะติดปะ เดี๋ยวได้ยังยังนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยโอเคเลี้ยวได้แล้ว โอ้โห คันใหญ่มากๆเลยคุณผู้ชม โหแล้วดูเสียงดิคุณผู้ชม อ๋อนี่ในท่อควันเขากลมๆนี่รูกลมๆเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูนะว่าจะเอาตรงไหนเดี๋ยวผมไปเอารถลากก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม รถลากของเรานี่คือแบบแปลกประหลาดนะเดี๋ยวผมเอาเอาเอาผมเดี๋ยวผมเอาคันนี้ นี่นี่นี่ผมเอาคันนี้ผมเอาคันนี้ เอาคันนี้เอาคันนี้คันนี้อ่ารถลากอ้อยนะครับแต่จริงมันต้องลากอ้อยลำนะครับแบบนี้ แต่ว่าไม่ต้องอ่ะผมไม่อ้อยลงอ้อยลำหรอกเอ้ามันไม่ได้เกิดตรงนี้เนาะ โอ้โหอันนี้ผมกดแท็บเอานะครับโอ้โห อันนี้ไม่ใช่อ้อยลำนะครับคุณผู้ชมไปไปเดี๋ยวเอารถไปลากอ้อยก่อน ไป มีเพลงปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีเว้ย อุ้ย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 
อาทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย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 
ฝากติดตามผลงานย้อนหลังของพวกเราด้วยกันแล้วกันนะที่ช่อง YouTube ทีมวิดีโอ
เฮ้ยเอ๊บ เฮ้ยมีการใส่เกียร์ด้วยคุณผู้ชม ผมว่าผมไปทางนี้ดีกว่าเนาะ แล้วมันไปจะไปโผล่นู่นได้ไงวะ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ อ่าไม่ใช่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 มันต้องไปทางนี้แหละถูกแล้วไปทางเดิมนั่นแหละไปไปไป ไป เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เฮ้ย เอฟเอฟเอฟ ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยได้ยินแต่เสียงรถ เอ๊บเฮ้ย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  ได้ยินแต่เสียงเบสนะครับ เออผมว่าเสียงแค่นี้กำลังพอดีนะครับ บางคันแม่งดังเกินนะครับผม เฮ้ยเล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 ย มาแล้วมาแล้วเปิดไซเรนด้วยเปิดไซเรนด้วยโอ้โหเปิดไฟเทคด้วยเนี่ย ยูฮู โอ้โหใส่ดอกแดกดอกแดก ใส่ดอกแดกดอกแดกเลยนะ ดูดิใส่ใส่เกียร์ด้วยนะครับ ใจสิเพนะครับของลำไยเนาะ ใบปอร้องเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเออเออ จัดไปครับจัดไป จัดไปไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยเชือกเชือกโอ้ยสายไฟ ต่ำเกินลูกพี่ โอ้สายไฟ สายไฟล่ออยู่ใต้ไอ้นี่เลยอ่ะ สายไฟอยู่กลางกลางแปลงนาเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ เอ๊บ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 พิวะ ชนเฉยเลย จัดไปเลยพี่เอา ผมว่าไปเริ่มจากฝั่งนู้นดีกว่าพี่ ไปพี่ไปไปเลยไปเลยโอ้โหอยากกับรถแห่อะ ไม่ไม่ต้องตัดแล้วไอ้ไม่ต้องไอ้นี่แล้วไอ้ไม่ต้องตัดแล้วอ้อยอ่ะเต้นรถแห่ดีกว่านะผม อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาฝังฝังฝังท่อทะลุกันเนี่ยมันสามารถเปิดน้ำได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเปิดตรงไหนนะครับ มันน่าจะทะลุกันได้อ่ะ อ่า แล้วผมซื้อที่ยังวะน่าจะซื้อแล้วมั้งไหนอ่ะ เราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ยอ๋อซื้อแล้วโอเค ไปแล้วนะครับ อ่า ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้ว ยูฮู ไปแล้วครับไปแล้วยัดลูกเข้าไป อ่าแดดเฮ้ยมึงอะไรวะเนี่ย เออนี่เลย เอามันอันนี้เหรอเดี๋ยวผมไปเอารถไอ้นี้มานี่ก่อน อ่าอ่า เฮ้บเฮ้บเฮ้บโอ้โห ไม่ต้องตัดหรอกอ้อยนะ ลุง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  เดี๋ยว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 ผมพามาเกี่ยวกับนาปังตรงนี้นะครับเอาแล้วไอ้ลุงนั้นเดินเดินทำอะไรอ่ะเดี๋ยวพามาเกี่ยวนาปังตรงนี้ด้วย แต่ละแต่แต่ละแต่ ไปครับผมคุณผู้ชมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวปิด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 เพลงก่อนละ อ่า ไปได้ปะเนี่ย อ๋อมันทะลุอยู่มันทะลุอยู่โอ้เอียงเอียงเอียง อ่ามามามาเดี๋ยวจะตัดอ้อยให้ดูนะครับคุณผู้ชม เอาละ นี่คือรถตัดอ้อยที่ ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับนี่คือรถตัดอ้อยใหญ่นะครับ อุ้ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายรีวิวเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับรถตัดอ้อยคันนี้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทุกคนจะได้ดูนะครับ อ่า สามารถเอียงได้ด้วยเหรอวะ สามารถยกหัวได้ยกหน้ายกหลังได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะผมว่าจะผมว่าจะเอามารีวิวนะ อ่าเดี๋ยวรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยแล้วกันนะครับนี่คือรถตัดอ้อยพันใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่ครับมีตัวยกไฮดรอลิกตรงนี้ด้วยนะมีสายไฮดรอลิกเต็มไปหมดเลยแล้วแล้วกันนะครับ ดูดิโอ้โห ละเอียดมากเลยอ่ะคุณผู้ชม สำหรับการตัดอ้อยที่ มี อ่าหมุนแล้วครับมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีปริมาณที่เยอะๆอ่ะคุณผู้ชมดูดูดูดิ อ่าเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปึ๊บ ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยโอ้เทแล้วคุณผู้ชมเทแล้ว โอ้โอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว โอ้โห มันสุดยอดมากเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ลองตามนะครับ เฮ้ยมันมันทำไมมันชอบไม่ขึ้นวะรถอ้อยเนี่ยฮะ อ่า จัดไปเลยพี่จัดไปเลยไม่ต้องวิ่งเร็วมากนะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องวิ่งเร็วด้วย เฮ้ยไอ้นี่มึงจะรีบไปไหนนะปะโถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนพี่ เดี๋ยวผมเอาความเร็วลงก่อนผมเอาความเร็วลงก่อน ผมเอาความเร็วลงก่อนเหลือสักสี่สักห้าแล้วกันนะ ไป ไปครับพี่ไปเลยพี่ไปเลย เออมา โอ้มันคันใหญ่จริงนะครับคุณผู้ชม อ่าความเร็วต้องเท่ากันนะครับโอ้มันคันใหญ่มากๆดูดิอ่าตัดไปเลย โอ้โหโอ้โหดูดูดูการตัดดูการตัดของเขาดิคุณผู้ชมหมุนโคตรเร็วอ่ะตัดใบอ่ะ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้โห อันนี้ผมจะวิ่งตามหลังนะทีนี้นะ ผมต้องถอยหลังปะ ไม่ต้องถอยอ่ะจัดมันตรงนี้เลย <laughs> ผมต้องวิ่งตามหลังนะครับทีนี้ครับ อ่า ไปไหนล่ะพี่มานี่ดิ มึงหมุนไปไหนล่ะพี่หมุนมันข้างหลังดิ อ๋อมันโดนเซ็นเซอร์มันโดนเซ็นเซอร์ โอเค เทไปเลยเว้ยเทไปเลยเย้ยไปไหนล่ะ มันต้องถอยหลังเหรอ เอาเดี๋ยวผมถอยหลังดูก็ได้ไหม พระเจ้าเอ้ยนี่แหละมันแปลงแคบก็อย่างนี้แหละ เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวผม อ่ามันสามารถเก็บไว้ในอุ้มได้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมผ่าฝ่าดงไปเลย เดี๋ยวผมบุกป่าฝ่าดงไปเลย มันสามารถเก็บไว้ในอุ้มได้ เออโอ้โอ้ดูดมาแล้วคุณผู้ชมดูดิอือหือ อือหือนี่ผมเข้ามาคนเดียวเลยนะเนี่ยอ่าอันนี้ถอยหลังมาตรง โอ้ผมเข้ามาคนเดียวเลยคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โห อือหือ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีตอหรือเปล่าเนี่ย โอ้พระเจ้าอือดูข้างหลังดิ อืออือ มาคนเดียวก็เสียวได้ โอ้โหโอ้โหสุดยอดว่ะคุณผู้ชม สุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยเอาสุดแล้วสุดแล้ว เออเดี๋ยวกันเอาเหมือนคันนาเลยนะครับ แต่เสียงเครื่องแบบโอ้โหมันกระหึ่มมากๆเลยอ่ะ เอาแล้วสายพาน เสียงเครื่องมันก็หึ่มแบบก็หึ่มแบบจัดๆเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอ้ ก็หึ่มจัดๆเลยนะครับผม กลับรถได้ไหมเนี่ย ใบแดกเจ็ดสิบเซนครับคุณผู้ชม ใบแดกเจ็ดสิบเซนนะครับนี่ครับ roller มาอ่าแปดตัวนะครับ โอ้ดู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 ข้างล่างใบแท็กของเขาเด้ดูดูดูช่วงล่างเขาเด้ roller หมุน carrier หมุนหมดเลยนะครับไม่มีอะไรไม่หมุนนะครับอ่าหมุนหมดเลย รถแบบสมบูรณ์แบบมากๆอ่ะ โอ้ดูมันตัดดิคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดอ่ะ อือดูเสียงดิ กระหึ่มมหาศาลเฮ้ย โอ้โห อ่ะทีนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำสิ่งที่ไม่มีใครเขาทำกันนะครับ เอาแล้วใครขับวะเนี่ยขับไปดิเอาเฮ้ย นี่คือการทำงานของเขานะครับผมพาเข้ามาดูเอ็กซเรย์ยันนี่เลยครับ โอ้โหนี่คือการทำงานของเขานะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่คือการทำงานของเขานะครับโอ้โหดูครับ นี่คือที่ตัดใบที่ตัดต้นอ้อยนะครับคุณผู้ชม ดูช่วงลงช่วงล่างนะครับ โอ้โหพระเจ้า โอ้การทำงานคือแบบเสียงมันลั่นมากเลยอะ ลั่นคือแบบลั่นพระเจ้าเลยอะ โอ้โหเสียงอ้อยนี่จะแตกโป๊ะป้าโป๊ะป้าโป๊ะป้าเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้หาดูได้ยากนะครับ แหมชาติเจริญทรัพย์ไม่ถ่ายให้ดูหน่อยว่ารุ่นแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวผมจะตรงไปนี่นะครับทีนี้นะ มาเทแล้วเทแล้วเทแล้ว โอเค ไปครับไปเวลาหมดว่ะคุณผู้ชมยี่สิบนาทีแล้วกันนะแถมให้ ผมกำลังมันเลยเนี่ยโอ้โหพระเจ้าผมก็มันเหมือนกันเนี่ยผมยังชอบเลยเนี่ย นานๆทีได้ตัดอ้อยนะครับคุณผู้ชม มันยิบป่ายเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห มันขับใหญ่ดีอ่ะมันคันใหญ่ดีนะผมชอบนะครับ โอ้โหแล้วดูเครื่องตัดเลย อือ โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชมสุดยอดเลย สิบเต็มสิบนะสำหรับคันนี้นะแม่เราไปเกี่ยวในป่าในดงด้วย เดี๋ยวดูกันต่อวิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้จะปิดไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอดมาก โอ้โหกระหึ่มมากกระหึ่มมากเสียงกระหึ่มมาก อ่า โอเค ปึ๊บไปครับป้า ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งเร็วเกิน มันเป็นความเร็วเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ เอาสักสามแล้วกันนะ ไปไปไปพี่เอาสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ไปเลยพี่ไปเลย โอ้โหบุกป่าฝ่าดงเลยเหรอ จะเอาผมเข้าป่าเข้าดงไปด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โห เอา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 ลงไปเอาลงไปเอาลงไป โอ้โหเข้าป่าเข้าดงมันเหมือนกันเลยคุณผู้ชม เออติดเลยติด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  โอ้เจอกันใหม่แล้วคุณผู้ชมมันติดแล้วมันติดแล้ว เอาดับเครื่องไปหมดเลย สวัสดีครับแหมอยู่ในป่าเลยนะคุณผู้ชมครับ อ่านี่แหละ ตัดอ้อยแคบๆนะผม